โอปอล สุชาตา ช่วงศรี จากรองชนะเลิศสู่ตำแหน่งสูงสุด โอปอล สุชาตา ช่วงศรี เป็นสาวไทยที่มีความฝันและความมุ่งมั่นในการประกวดนางงาม เธอเข้าร่วมประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง แต่ไม่ได้รับตำแหน่งชนะเลิศ โดยได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ สาม การกลับมาอีกครั้ง สอง ปีต่อมา โอปอล สุชาตา ช่วงศรี ตัดสินใจสมัครเข้าร่วมประกวดเวทีเดิมอีกครั้ง และคราวนี้เธอสามารถคว้าตำแหน่งชนะเลิศไปได้ เธอได้เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาล หรือ Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ และได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ สาม หลังจากนั้นโอปอล สุชาตา ช่วงศรี ได้เป็นตัวแทนสาวไทยเข้าร่วมประกวด Miss World สองพันยี่สิบห้า ที่อินเดีย โดยเธอได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่เธอก็ไม่ย่อท้อและมุ่งหน้าสู่เป้าหมายต่อไป ความสำเร็จในการประกวด Miss World สองพันยี่สิบห้า โอปอล สุชาตา ช่วงศรี ได้แสดงความสามารถและความมุ่งมั่นของเธอ เธอได้รับคะแนนโหวตท่วมท้นจากประชาชน และสามารถคว้าตำแหน่ง Miss World สองพันยี่สิบห้า ไปแบบไร้ข้อกังขา ความสำเร็จของโอปอล สุชาตา ช่วงศรี เป็นสาวไทยที่มีความสามารถและความมุ่งมั่น เธอได้แสดงให้เห็นว่า เธอสามารถประสบความสำเร็จได้ แม้ว่าจะเผชิญกับความท้าทายและความไม่แน่นอน เธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆ คน และเป็นตัวอย่างของความสำเร็จและความมุ่งมั่น แบบอย่างที่ดีของโอปอล สุชาตา ช่วงศรี คือความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่น โอปอล สุชาตา ช่วงศรี มีความมุ่งมั่นในการประกวดนางงาม และไม่ย่อท้อต่อความท้าทาย ความสามารถ เธอมีความสามารถและความสามารถพิเศษที่ช่วยให้เธอประสบความสำเร็จ การเรียนรู้จากความล้มเหลว โอปอล สุชาตา ช่วงศรี สามารถเรียนรู้จากความล้มเหลว และนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคต ความอดทน เธอมีความอดทน และความสามารถในการเผชิญกับความท้าทาย และความไม่แน่นอน เป็นแรงบันดาลใจ โอปอล สุชาตา ช่วงศรี เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆ คน และเป็นตัวอย่างของความสำเร็จและความมุ่งมั่น โดยรวมแล้ว โอปอล สุชาตา ช่วงศรี เป็นตัวอย่างที่ดีของความสำเร็จและความมุ่งมั่น เธอได้แสดงให้เห็นว่า เธอสามารถประสบความสำเร็จได้ แม้ว่าจะเผชิญกับความท้าทายและความไม่แน่นอน และเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆ คน